สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันพฤหัส
ครับ
นะฮะวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับนะก่อนที่จะหยุดช่วงสงกรานต์นะฮะ
ครับ ห้าวันเลย
หยุดห้าวันรวดเป็นครั้งแรกมั้งฮะหยุดตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนวันที่สิบสองไปถึงวันอังคารวันที่สิบหกนะครับนะเรียกว่าฉาดน้ำสาดน้ำกันฉ่ำๆไปเลยนะฮะนะช่วงนี้ใครไปเที่ยวไหนก็เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับนะ
ครับ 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 ครับ
ครับแน่นอนครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้บ้านเราก็ไม่ใช่บ้านเราแต่ว่าหุ้นบ้านเราก็
ครับ
สาดน้ำกันฉ่ำๆเหมือนกันนะฮะแต่เป็นการสาดขายอยู่ช่วงเช้านะครับนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับนะเพราะว่าก่อนหน้าคือจันทร์วันนะวันอังคารวันพุธเนี่ย
ครับ ครับ ปรับขึ้นมาครับ
ขึ้นมาสามสิบกว่าจุด
อืม
นะขึ้นมาสามสิบกว่าจุดนะนะครับแล้วก็เป็นการเทรดบนความคาดหวังเช่นเรื่องของกนง.ลดดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
เอ่อบางบางหวังว่า ซี พี ไอ สหรัฐอเมริกาจะออกมาดีนะครับนะแต่จริงๆก็คือออกมาสูงกว่าคาดแข็งแกร่งนะครับนะ
อาครับ อืม ครับ
รวมถึง ซี พี ไอ จีนนะว่าจะขยายตัวดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหดตัวหดตัว
ครับ ใช่ครับ
หดตัวมากกว่าคาดด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะครับนะพูดง่ายคือช่วงหลังมาเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นไปตามคาดนะครับนะ
อาครับ
แล้วก็วันนี้เอเชียส่วนใหญ่ก็เทลงมาก็ตามดาวโจนส์ไปนะครับนะ
ครับ
เราก็อาจจะโดนหลายเรื่องหลายช็อตเข้าไปเพราะมีการคาดหวังมาหลายเรื่องเหมือนกัน
อืม
วันนี้ก็เลยเทกันทีเดียวเลยนะครับนะแต่เห็นทุกอย่างนะครับว่าระหว่างเทรดลงไปถึงสิบจุดนะไปปิดทำ low แถวหนึ่งสามเก้าแปดจุดหนึ่งเจ็ดนะลบไปถึงสิบจุดนะครับแต่ตอนปิดปิดที่หนึ่งสามเออหนึ่งสี่ศูนย์สามนะลบไปจุดสี่หกลบไปสี่จุดเจ็ดหนึ่ง
ครับ อา
กระเตื้องขึ้นมานี่ครึ่งทางเลยนะกระเตื้องขึ้นมานี่ห้าจุดกว่าๆนะ
ใช่ครับ ดีดมาครึ่งทางครับ
อ่าแสดงว่าอะไรแสดงว่าตลาดหุ้นก็ยังมีอ่ามุมมองเรียกว่ายังมีเชิงบวกนะครับคือขายวันนี้เราบอกเลยว่าไม่ได้แปลกใจอะไรต่อให้ลบสิบก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่า
ครับ
ขึ้นมาแรงแล้วก็คาดหวังมาเยอะวันนี้พอไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรแล้วฮะก็ออกมาก็กนง.ก็ไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรต่างๆถูกไหมฮะ
ครับ
ก็เหมือนกับขายวันนี้เองวันนี้แต่วันนี้เซอร์ไพรส์คือว่ากลุ่มไฟแนนซ์กลับมาโดนขายวันนี้จริงแล้วมันน่าลงแต่เมื่อวาน แต่เมื่อวานไม่ลงลงวันนี้แทนนะครับนะก็ไฟแนนซ์ก็ย่อลงมาก็ผิดหวังเรื่องดอกเบี้ยนั่นเองนะครับนะซึ่งเราก็มองว่าไม่ได้เรื่องซีเรียสอะไรก็เรื่องปกติเก็งไว้ก่อนพอไม่ใช่ก็ต้องมีการขายล็อกลงมานะครับรวมถึงเองนักลงทุนบ้านเราเองผมว่าก็ล็อกขายทำอะไรเหมือนกันเพราะว่าขึ้นมาเร็วแล้วก็หยุดสะหยุดห้าวันนี้เราก็ไปเที่ยวอย่างสบายใจ
ครับ ครับ ครับ
นะเที่ยวแบบฉ่ำๆเลยนะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคุณก็ขายคุณล็อกกำไรไปนะครับแค่นั้นเองนะครับนะภาพก็เลยออกมาแล้วที่สำคัญคือลบเพียงแค่ลบสี่เรามองเป็นบวกนะเพราะว่า
อืม ครับ
วันนี้ได้หุ้นกลุ่มแบงก์ อ่าวันนี้แบงก์เป็นพระเอกเลยนะฮะเช้าเปิดมานี่ดันสู้มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
อา ใช่ครับนำโดยบี
อ่าแล้วก็
บี แอล เลย
ใช่นะ
วันนี้บวกดีครับ
ก็ บีแอล เองก็ไหวลงไปกองทั้งล่างจริงแล้วก็แม่งผมมองเขาไม่น่าจะลงมาด้วยซ้ำ
ครับฟื้นมาน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ
อ่านะครับนะก็เรียกว่าลงมาแล้วก็นี้ก็ rebound แล้วก็กลุ่มแบงก์เนี่ย มันจะมีแสดงว่าวันนี้มีคนที่เล่น หวังเอา X แล้ว
ครับ
เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า X มันมีรออยู่หน้าที่น่าจะเริ่ม X ถูกไหมฮะนะครับนะ
อืม จริงครับ
ดังนั้นวันนี้คนก็เหมือนกับคนซื้อมาวันนี้คือซื้อเอา X แหละผมมองอย่างนั้นนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนกับเอ๊ะไม่ไม่แน่ใจจะเอาไม่เอาอันนี้เอาเห็นไม่ไปไหนก็เอา X เลยอย่างเงี้ยมันก็มีคนที่คิดอย่างนี้เอาเข้ามานะครับนะวันนี้กลุ่มแบงก์ก็เลยยืนมาทั้งเช้าเลยยืนมาได้ดีอยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เซ็ตวันนี้พลิกจากติดลบเยอะก็มาเหลือลบน้อยนะครับนะแล้วก็ส่งตลาดก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรครับ
อืม ครับ ครับ
volume ก็ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาทก็ถือว่าเยอะอยู่นะรู้ถือว่าเยอะอยู่นะครับนะ
อ่ายังแน่นอยู่ครับ
อ่าแล้วตามไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับนะเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อภาคบ่ายนะฝรั่งซื้อฝรั่งอยู่หรือเปล่ายังอยู่ก็ไม่แน่นะอ่าลบสี่จุดนี่ซื้อกลับมาหน่อยก็พลิกมาได้แล้วนะครับนะแต่ผมดูแล้วไม่น่าจะรีบนะเพราะว่าดูจากเมื่อวานซื้อมาสามพันกว่าล้าน
ครับ อืมจริงครับ
หุ้นตัวใหญ่ไม่มานะแสดงว่าเขาซื้ออยู่ล่างนะครับนะแล้วก็มีแค่เดลต้าตัวที่บวกมาชัดเจนชัดเจนนะไอ้มีเดลต้ามี
ครับ
ซี จี พี ของตัวที่บวกแรงที่เหลือก็จะทรงอยู่ล่างนะครับแสดงว่าก็ตั้งรับอยู่ล่างนะครับนะวันนี้อาการนี้ก็น่าจะเป็นอาการคล้ายกันนะเพราะนี้ส่วนใหญ่หุ้นตัวใหญ่ลง
ครับ อืมปรับฐานนะครับ
นะครับนะครับส่วนที่เฟกครับ
Tfex นะครับ ปิดครึ่งเช้าไปลบใกล้เคียงกับตัวของดัชนีนะครับ ก็ลบไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ก็แน่นอนหุ้นใหญ่ Delta จี พี เอส ซี ซี พี เอ็น เอ็ม ที ซี Advance ก็มีการพักฐานกดดันดัชนีลงมานะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกได้หุ้นกลุ่มธนาคารช่วยไว้นะครับ ก็ทำให้ SET เนี่ยยังประคองตัวเหนือ แปดหกศูนย์ ได้นะครับ ในช่วงระหว่างเทรดเนี่ยมีถอยไปตั้งหลักนะครับ เกือบเกือบ แปดหกศูนย์ อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ตีตื้นมาได้ครึ่งทางนะครับ ก็ถ้าสัญญาณมาอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นแค่พักนะ แล้วก็ยังมีโอกาสไปลุ้นขึ้นต่อหลังวันหยุดยาวอีกทีหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวของฟิวเจอร์เนี่ยเป็นไปตามคาดคือลบมากกว่าดัชนีคือลบไป ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลบไป หก จุดกว่าเลยนะสำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ Series เอ็ม ยี่สิบสี่ ตามคาดนะ เพราะว่ามีหุ้นรอขึ้น เอ็กซ์ ดี อยู่ค่อนข้างเยอะนะ ตัวของฟิวเจอร์จะลงไปรอล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็อย่างที่เราบอกไว้ อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีในการเข้า long ในวันนี้ เราก็ไปรอหลังสงกรานต์น่าจะดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ยังให้ wait and see อยู่นะครับสำหรับตัวของ Safety Future กลับมาที่ภาพเซตหน่อยหลังจากที่พยายามปักหลักยืนพันสี่เนี่ย
ใช่แล้วก็ลงนะแล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็จริงๆนั่นเป็นตัวสัญญาณแบบนี้มันคล้ายๆกับ
ไปยังไงต่อดีครับ ครับ
hammer นะ
ครับ
นะแต่ว่ามันเป็นบวกนะแต่ว่ามีคนซื้ออยู่ข้างล่างเหมือนกันไม่ใช่ว่าให้ลงมาแล้วแบบทิ้งลงมาเลย
ครับ อืม
ขายถล่มซ้ำลงมาไม่มีนะครับนะนี่แสดงว่ามีคนซื้อดันขึ้นใหม่ๆนะครับมันถึงมีไส้เทียนแบบนี้นะครับนะเราก็เลยมองจริงแล้วเบาเราก็เลยบอกว่าบ่ายนี้จริงถ้ามองด้วยเงื่อนไขอย่างที่เราบอกคือเช้ามาน่าจะรับรู้ไประดับหนึ่งแล้วนะครับนะบ่ายนี้มามันก็อยู่ที่คุณแหละว่าจะจะกล้าที่จะโฮไหมหรือไม่กล้าโฮถ้าไม่กล้าโฮก็อยู่เฉยๆไปนะครับผมก็เชื่อว่านักลงทุนบ้านเราส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่น่าจะเข้านะครับหนึ่งเหมือนก็ไปเลยล็อกกระลาแล้วก็ไปเที่ยวเลยก็ว่าไปนะครับนะก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วน้ำบาทนี้ก็ดูที่ต่างชาติอย่างเดียวว่าจะกลับมาซื้อหรือเปล่านั่นเองนะครับถ้ายังซื้ออยู่หุ้นก็น่าจะยืนแล้วมีลุ้นบวกแต่แล้วแต่เรามองแบบเนี้ย
ครับ อืม ครับ
เอาเป็นว่าเราไม่รู้ว่าต่างชาติซื้อไม่ซื้อเรามองว่าถ้ามามาส่งอย่างเงี้ยหน้าซึมซึมหน้าซึมซึมหรือไม่ก็แค่ประคองตัวเฉยๆนะครับไม่ได้ไปไหนนะนะครับน่าเป็นอย่างนั้นนะครับนะแล้วก็ดูอย่างเดียวเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็ลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับนะเรื่องของงบที่แบงก์จะออกมาก่อนเลยแล้วก็การขึ้นดีของกลุ่มแบงก์เริ่มทยอยออกมานะครับนะก็เป็นปัจจัยที่ต้องไปตามดูในสัปดาห์หน้ามากกว่านั้นสัปดาห์นี้เหมือนกับว่าจุดแล้วก็จบแล้วอาจเป็นบัญชีกันไป
ครับ ครับ อืม
ยกยอดว่า ต่ออาทิตย์หน้านะครับนะน่าเป็นแนวนั้นมากกว่าครับแต่ระยะเรายังมองซื้อเก็งอะไรอยู่ในภาพของ
ครับ ครับ
SET นะไม่ได้มีอะไรที่ดูเป็นลบนะ
ครับ
แล้วก็ตัวหุ้นนั้นเรามองตัว บี ซี พี ครับ อ๋อลืมไปรับวันนี้มองหนึ่งสามเก้าศูนย์ต้านมองไว้หนึ่งสี่ศูนย์ห้านะครับนะนะครับส่วนตัวหุ้นวันนี้มองตัว
อืม ครับ
บี ซี พี ครับนะเพราะช่วงนี้เราถือว่าราคาน้ำมันเริ่มกลับมาใหม่นะครับสถานการณ์ตะวันออกกลางนี่ห้ามห้ามห้ามพลาดเลยนะ
ครับ
เพราะดูสถานการณ์แล้วโอ้โหระวังนะครับ
ยังระอุอยู่ครับ
เพราะว่าการเจรจาระหว่างอิสราเอลกับฮามาสสุดท้ายไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับนะแล้วก็อิสราเอลก็เตรียมตามตามข่าวบอกเตรียมบุกต่ออะไรเขานะนะครับนะรวมถึงคู่กรณีอื่นอีกอาจจะมีเปิดฉากกันเพิ่มหรือเปล่าอะไรเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องตามดูนะครับนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาน้ำมันช่วงนี้ก็เลยไม่ไม่ลงมานะครับนะเราก็เลยบอกบางจากตัวเองก็ถือว่าแข็งกันเพราะพักตัวแล้วก็ยืนเขาได้ดีอยู่นะครับนะเขาไม่เบี่ยงลงมานะยังเป็นภาพของการเป็น
ครับ ครับ อืม
white candlestick แล้วก็ไอ้ไอเป็นสัตว์ sideway นะครับนะนี่ถือว่าลุ้น rebound เลยนะครับนะ
ครับ
มองรับอยู่สี่สิบสี่ได้อยู่สี่สิบหกแล้วก็ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับนะอีกตัวนึง เอส พี อาร์ ซี ครับ นี่ก็เหมือนกันนะก็ไม่ลงฮะคือย่อมาจริงแต่ไม่ลงนะก็ยังยืนปักหลักแปดห้าศูนย์นะครับนะแล้วก็เป็น
ครับ
sideway อยู่นะครับนะอันนี้ก็อาการเดียวกันนะผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสวิ่งเหมือนกันนะครับก็มองแนวรับอยู่แปดห้าศูนย์ตั้งมองเก้าบาทผ่านเก้าบาทมองเก้าบาทห้าสิบนะยังมองซื้อเก็งแรงสองตัวนะครับส่วน
ครับ
Tfex ตัวไหนดีครับ
Tfex นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็ ตัวที่มี volume block trade เข้ามาด้วยนะครับ เรามีสัญญาณทางด้านเทคนิคที่ เริ่มเป็นบวกนะฮะ ก็จะมีตัวของ Beauty นะครับอันนี้ก็ราคาเนี่ยเริ่มขยับขึ้นมาเหนือ ศูนย์จุดหกห้า นะ เราก็มีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบตรงโซนด้านบนละตรง ศูนย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดเจ็ดสาม แถวๆนี้นะครับ ก็แนะนำเปิด long เก็งกำไรสำหรับตัว Beauty อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เรา ดูตั้งแต่เมื่อเช้านะ แล้วก็มองว่าทรงเนี่ยเริ่มที่จะ มีโอกาสยกฐานสูงขึ้น แล้วก็เป็น รูปแบบการ trading long แบบเก็งกำไรนะครับวันนี้ block trade เข้ามาอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวของ Jasmine ก็ เป็นอันดับที่รองลงมาจาก Beauty นะครับ ก็ มองใหญ่ๆเนี่ยแนวต้านก็แถวๆโซนสองบาทแปดสิบ สามบาทตรงนี้นะครับสำหรับตัวของ Jasmine ก็จะมีสองตัวครับ แล้วก็ตัวของค่าเงินบาทเริ่มกลับมา แข็งเล็กน้อยนะครับ แต่ทรงในวันเนี่ยก็ยังอ่อนค่าอยู่หลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยทดสอบตรง high ตรง สามสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด วันนี้ สามสิบหก จุดหกสี่ แถวๆนี้ก็คาดว่าน่าจะ แกว่งอยู่ในกรอบสัก สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบหก จุดแปด นะครับ แต่ก็ในช่วงที่วันหยุดยาวนะ เงินบาท ต่อดอลลาร์มันยังเคลื่อนไหว เพราะว่าดอลลาร์ยังมีการซื้อขายอยู่นะ ก็ ยังไงเนี่ยอยากจะให้นักลงทุนเนี่ย wait and see ไปก่อนนะครับ รอความชัดเจนว่าจะเลือกทางขึ้นไป ทำ high ไหมหรือจะถอยกลับลงมานะครับ
อ่าพอดีมีคนถามมาวันนี้ก็ถามว่าเงินบาทจบรอบหรือยังฮะอ่อนจบรอบยัง
ครับ ครับ อ๋อ ถ้าเราดูนะครับตัวของเงินบาทเนี่ยถามว่าจบจบรอบหรือยังเนี่ยทรงก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นวิวของโบรกเราเลยเนี่ยก็ยังมองว่าตัวของทิศทาง ทิศทางของดอลลาร์ยังเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็การปรับขึ้นดอกเบี้ยการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยเดิม คาดสามครั้งนะครับแต่ว่าในส่วนทางกลยุทธ์เราเนี่ยมองอาจจะเหลือแค่ครั้งเดียวด้วยในปีนี้นะครับส่วนบ้านเราเนี่ยที่เคยมองว่า จะลงจะลงเนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องมีลงสักครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับก็ทำให้ทรงของเงินบาทเนี่ยอาจจะยังอยู่ในโทนที่อ่อนค่าอยู่นะครับต้านสำคัญเนี่ย ผมว่าก็จะเป็นไฮเดิมของช่วงนี่แหละครับ ยอดตอนเดือนกันยาปีที่แล้ว ช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วนะสามหก
สามเจ็ด
แถว สามเจ็ดจุดสองห้า แถวนั้น ครับนี่ก็เป็นต้านสำคัญ
โอเคฮะมีเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับ ครับ ส่วนทองคำนะครับก็คืนนี้มีเวลาตัดสินใจถึงตีสามนะสำหรับคนที่ มีในส่วนของ position อยู่ครับจะลดพอร์ตลงมาหรือว่าจะ ปิดในส่วนของ position ออกมาหมดเลยก็ได้เพราะว่าติดวันหยุดยาวห้าวันนะครับแล้วเราตอนนี้เราใช้ super margin อยู่แหละถ้าเกิดพอกลับมาวันพุธหน้าเนี่ย ก็จะกลับมาเป็น rate เดิมแล้วครับก็ ยังไงลองพิจารณาดูแต่ว่าทรงเนี่ยถามว่ายังเป็นขาขึ้นไหมก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับจุดสังเกตคือ โลของเมื่อวานเนี่ยสองสามสองศูนย์เนี่ยเป็นจุดรับที่ ต้องเอาให้อยู่ระยะในระยะสั้นนะไม่งั้นก็อาจจะพักตัวมาที่ สองพันสามร้อย ได้เหมือนกัน ครับ
เอาละครับมาดูข่าวสารกันนิดหนึ่งนะครับวันนี้ทางด้านของรัฐมนตรีคลังญี่ปุ่นนะครับนะก็มีการส่งสัญญาณครับว่าไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะเข้าดำเนินการมาตรการใดๆเพื่อรับมือกับภาวะ
ครับ
ที่ผันผวนของตัวของตลาดปริวัติเงินตรานะครับนะพูดง่ายคือแทรกแซงนั่นแหละนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้เงินเยนอ่อนยวบยาบเลยนะครับนะเห็นบอกว่าทุบไปถึงห้าสิบสามมั้งหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับนะ
ครับ อืมครับ ครับพุ่งแรงครับ
นะพุ่งมาแรงหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะฮะก็เลยบอกว่าอย่างนี้เขาอาจจะเข้าไปแทรกแซงนะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าทำหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็ส่งสัญญาณมาหลายครั้งแล้วว่าจะแทรกแซงนะครับเรื่องของค่าเงินเยนนะครับนะ
ครับ ครับ
ซึ่งญี่ปุ่นก็ทางรอยทางสำนักงานข่าวรอยเตอร์เขาบอกว่าญี่ปุ่นเคยแทรกแซงเมื่อครั้งสุดท้ายนะก็ช่วงปีหกห้านะครับนะช่วงประมาณเดือนกันยาแล้วก็เดือนกับเดือนตุลานะครับเพื่อพยุงค่าเงินเยนไว้นะครับนะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะเข้าไปแล้วทำอะไรกับเงินเยนให้มันกลับมาพลิกลงมาหรือไม่ก็ต้องมาตามดูนะครับสู่เงินเยนนะครับนะเพราะที่ผ่านมาแม้ว่าเขาส่งสัญญาณว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยนะเงินเยนก็อ่อนต่อแต่ว่าเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรว่าคุณจะทำอะไรมากมายนะครับนั่นมีการส่งสัญญาณของการเก็งกำไรค่าเงินเยนกันอยู่ช่วงนี้นะครับนะส่วนของ
ครับ นี่ครับ
โอ อาร์ เขาบอกว่าตัวของ โอ อาร์ เองเขาให้ตัวบริษัทลูกเขาว่าโมดูลัสนะครับซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของ อาร์ ที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นตั้งบริษัทคือ โอ อาร์ Health and Wellness นะครับนั่นคือประจำเกี่ยวกับธุรกิจเสริมความงามสุขภาพนะครับนะก็เป็นว่าเป็นการเปิดแนวรบใหม่ในเชิงธุรกิจนะครับนะแตกลายขึ้นมานะครับนะ
ครับ โออาร์ ครับ
เดี๋ยวรอดูว่าจะทำแล้ว success หรือเปล่าก็รอดูกันนะฮะเพราะ โอ ไอ เองเขาก็ได้เปรียบนะเพราะเขามีปั๊มอยู่ทั่วประเทศเลย
อืม
นะ
จริงครับ
การไปเปิดอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นผลประโยชน์กับเขาก็ได้นะครับก็ตามดูกันต่อไปแล้วราคาหุ้นก็ถือว่าทรงๆตัวอยู่แล้วและยิ่งช่วงนี้ราคาน้ำมันก็อาจจะมีส่วนช่วยนะในแง่ที่สูงก็อาจจะกลับมาใช้ก็ได้เพราะว่าบ้านเราช่วงนี้เป็นเป็นช่วงท่องเที่ยวดี
ครับ
นะครับนะแต่ถึงว่าช่วงนี้ก็กระแสรถ อี วี ก็มาแรงนะครับนะโอ้มันก็มันก็จูงใจคนซื้อด้วยนะน้ำมันมันแพงอ่ะ
ครับ ครับ
เอ่อ อี วี มาแล้วยิ่งยิ่งช่วงหลังยี่เอ่อนะจีนนี่เล่นสงครามราคา
อืม
โอ้ออกมาแป๊บเดียวผ่านมาไม่กี่เดือนลดราคามาเลยโอ้โห
ลดราคามาเยอะครับ ครับ
นะจากลดราคาหลักล้านลงมาเหลือเก้าแสนกว่าเงี้ย
ครับรถคันหนึ่งเป็นแสนเป็นแสนเลยนะครับ
นะ ลดเป็นแสนเลยนะโอ้โหทุบกันดิ้นไปข้างงานนี้
ครับ
<laughs> นะครับนะก็มาดูกันต่อไปแล้วฮะนะครับนะแล้วก็ใครแต่ต้องบอกอย่างนี้ใครใช้รถ อี วี ช่วงนี้คุณก็ต้องเผื่อใจนะเพราะเห็นตัวอย่างมาแล้วรอบนึงที่บอกว่าช่วงนี้คนไปเที่ยวมากๆเนี่ย
อืม
แย่งกันเติมแย่งกันชาร์จไฟ
ครับ
แล้วคุณอย่าลืมว่าเวลาชาร์จทีก็ต้องใช้ใช้เวลาในการชาร์จนะนะครับแล้วก็วางแผนให้ดีๆเรื่องการเดินทาง
จริงครับ
นะครับนะ แล้วก็ทางด้านของประธานสภากรรมสถานประเทศไทยครับหรือสอทครับแต่จริงความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมครับในเดือนมีนาคมอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสี่ นะครับนะโตขึ้นมาจากเดิม เก้าสิบ นะในเดือนกุมภาพันธ์ก็ถือว่าดูดีขึ้น
ครับ
นะครับนะส่วนอีกข่าวนึงก็คือธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ครับนะอันนี้น่าสนใจนะบอกว่า เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแล้วก็แปซิฟิกยังคงแข็งแกร่งครับโดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียจะขยายตัว สี่จุดเก้า ในปี หกเจ็ด แล้วก็ หกแปด ครับนี่มองในภาพรวมของเอเชีย
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าเอเชียก็ยังแข็งอยู่บอกว่าแม้ว่าสภาพแวดล้อมในต่างประเทศยังคงไม่แน่นอนรวมถึงสถานการณ์ตึงเครียดในภูมิรัฐศาสตร์นะที่ทวีความรุนแรงขึ้นครับแต่แนวโน้มของเอเชียตะวันออกเนี่ยของเอเชียฮะยังคงเป็นบวกนะแต่เขามองเชิงบวกอยู่ในเอเชียก็ยังแข็งแกร่งอยู่เพราะว่าในเอเชียจริงๆแล้วมันมีความในอย่างคือมันมีความหลากหลาย คือมันไม่ใช่ประเทศอุตสาหกรรมล้วนๆมันมีอุตสาหกรรมมันก็มีเกษตรมันก็มีนะคือมันมีทุกอย่างในตัวในเอเชียปนกันอยู่นะครับนะมันเลยมันก็พึ่งพากันได้อยู่ข้างในนะก็ว่าไปนะเพราะแต่ละคนก็มีจุดเด่นของตัวเองนะครับนะ
ครับ ครับ จริงครับ อืม
แล้วก็เขาก็มีการคาดการณ์ไทยนะว่าไทยปีนี้คาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีปีหกเจ็ดเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดหก นะครับนะจาก หนึ่งจุดเก้า ในปีหกหกนะครับแล้วก็จะขยายตัวสู่ สามเปอร์เซ็นต์ในปีหกแปด แต่ว่าถ้ามองอย่างนี้ถือว่าใกล้เคียงกันหมดเลยนะไอ้เจ้าตัวเลข
ครับ
จี ดี พี ปีนี้
ครับ
ไม่ถึงสาม นะก่อนหน้านี้ใครประมาณสองจุดแปดใช่ไหม
ครับ
นี่มา สองจุดหก ก็ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับนะครับไม่เป็นไรครับแสดงว่าอย่างนี้เราก็โอเคอะฐานต่ำเนี่ยได้เปรียบ
อืม ครับ
อ่าผมมองแบบเนี้ย <laughs> คนไม่รู้ใครคิดยังไงผมก็อาจจะมองว่าเรา สองจุดหก เป็นโตน้อยก็ไม่เป็นไรก็ฐานต่ำเนี่ยอันนี้ได้เปรียบนะ
ครับ ครับ
ฐานต่ำเนี่ยแล้วเราคุณอย่าลืมอย่างแล้วพอมันมีคลิปดีขึ้นมาปุ๊บมันจะขยายตัวมันดูน่าสนใจไง
อืม
ฐานต่ำได้เปรียบผมมองเงี้ยฟื้นตัวง่ายกว่านะครับนะครับรอดูกันต่อไปส่วนนี้ครับนะ
ครับ
อ่าวันนี้ บี บี แอล ครับมานำโด่งเลยหนึ่งสี่ห้าจุดห้าบวกไปสามบาทนะครับนะ
ครับ
เอส ซี บี หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เสมอตัวนะครับจุดห้าแล้วก็ K-Bank หนึ่งสองเจ็ดจุดห้าบวกบาทห้าสิบก็นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะครับนะ
ครับ
เอ โอ ที หกจุดสองห้า เสมอตัวแล้วก็ตัวซาบาครับแบบนี้ยังร้อนแรงฮะ
อืม
สองแปดแปดบวกไปสิบหกตังค์นะครับนะก็มีเอ่อเรียกว่ามีประเด็นเรื่อง
เด้งต่อครับ
private placement นะครับหรือทุนแบบเฉพาะเจาะจงนะครับนะ
ครับ
ขายเฉพาะเจาะจงครับก็มีกลุ่มใหญ่ที่เดียวเข้ามานะครับนะนี่ก็เดี๋ยวต้องรอดูยาวๆครับว่าเข้ามาแล้ว success ไม่ success หรือยังไงธุรกิจไปเชิงไหนก็ว่ากันต่อไปนะครับนะ
ครับ
แล้วก็ตัวมาคือ บี บี แอล นะครับก็เป็นตัวที่มีผลกระทบก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า จุดนะฮะ ซี พี เอ็กซ์ วันนี้ rebound นะฮะ ศูนย์จุดสี่สอง จุดนะฮะแล้วก็ตัวอะไรฮะกรุงไทยแบงก์ ศูนย์จุดสาม จุดนะฮะ
ครับ
สผ ศูนย์จุดสาม นะฮะแล้วก็ K-Bank ก็ ศูนย์จุดสองแปด ตัวใหญ่จริงๆเลยว่ามันบวกไม่ถึงหนึ่งนะเพราะวันนี้เดลต้ามันลงเดลต้าตัวเดียวก็ลงไปสองจุดกว่าแล้ว
ครับ
นะครับนะอ่าบาทลุ้นเดลต้าก็ตึ้งมันหน่อยแต่ลบเป็นเป็นทรงตัวก็ได้แต่ก็จะพลิกเป็นบวกได้นะอ่าไม่แน่นะไม่แน่นะ
อืม ใช่ครับลุ้นให้มีแรงซื้อกลับมาหน่อยครับ
อ่าถ้าเดลต้าออกมาบวกอีกตัวพวกนี้พวก เค ซี น่าจะตามมาด้วยอ่าก็ทำให้ตลาด sentiment เหมือนกับการเก็งกำไรเอ๊ะน่าสนใจอะไรก็ว่าไปนะครับนะก็ตามดูแต่ผมดูแล้วไม่ง่ายดูว่าห้องนั้นน่าจะติดลบเลย
ครับ อืม ครับ
นะฮะเอามาดูคำถามกันดีกว่านะฮะ
ครับ
ก็วันนี้เองก็เอาคำถามบาทเราตอบไปแล้วทั้งก็ยังแนวโน้มที่ยังอ่อนตัวอยู่นะครับนะ
ครับ
มา เอ ไอ ครับนี่คือหุ้นส่งออกนะฮะก็ช่วงนี้ก็มาดีอยู่นะมองสี่ห้าศูนย์
แนวรับพอดีนะครับ
อืมอืม นะครับ
เป็นแนวรับของสัปดาห์ด้วยนะครับ
ต้านอยู่ ใช่ต้านอยู่นี่แหละฮะสี่เก้าสองนะฮะเจ้าตัว
อืมผ่านได้ก็เป็นลุ้นห้าบาทอีกทีหนึ่งครับ
ใช่นะ ดูทรงได้เป็น sideway นะฮะนี่ขนาดบาทอ่อนอย่างนี้เขายังไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยวิ่งไปไหนเลยนะน่าเป็น sideway ไปนะ
ครับ
แล้วก็โฮมโปรวะนี่ก็ sideway นะไม่ต้องแปลกใจ เอ๊ะทำไมวันนี้ขึ้นนิดหน่อยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไม่ไปไหนเลยโฮมโปรนะเทมาก็อยู่แถวนี้เลยฮะมองสิบเอ็ด
ครับ ครับ
สิบเอ็ดบาทถึง สิบเอ็ดจุดห้า นะฮะเล่นกันในกรอบแค่ sideway นะฮะไม่ได้มองอะไรฮะโฮมโปรนะรับเอียที่มอง สิบจุดห้า นะแว่งนี้
ครับ
นะครับโฮมโปรอะไรเงี้ย เอ เอช นะฮะ เอ เอช นี่ก็ไฮเทค
ผมก็เริ่มถือว่าฟื้นตัวมาได้ดีนะครับ แนวรับ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ตรงกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยพอดีนะครับแล้วก็ตัวแนวต้าน
อืม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่แหละนะครับ เป็นโซนฐานที่เคยหลุดลงมานะครับ
อืม น่าเป็น sideway ดูศพ
แต่ก็ยังลุ้นฟื้นตัวนะครับ
หรือฟื้นตัวนะแต่ก็ไปได้น้อยเพราะว่าเออกระแสมันก็แปลกจริงๆแล้วพอกระแสรถมามาเอ็มเอมาปุ๊บเนี่ยเต็มไม่เคยวิ่งบ้านเราไม่เคยวิ่ง
ครับ
S S A T เหมือนกันเนี่ยดูตรงเดียวกันหมดเลยนะไม่เคยวิ่งนะครับนะซีรีครับอ่านี่ก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ทรงตัว
ครับ อืม
sideway ไปนะ
ครับ
มองรับอยู่แถวนี้นะหนึ่งเจ็ดห้านี่แหละฮะเออหนึ่งหกเก้าแถวนี้นะด้านหนึ่งแปดสามหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ได้มองไกลเลย
ครับ
sideway นะมอง sideway ก็ลงขึ้นขายไปซะตัวของซีรีนะฮะนะครับแล้วก็อะไรทีแคป
ที่แคปเริ่มวกกลับขึ้นมานะครับแนวต้านด้านบนเลยห้าสิบสองบาทนี่แหละ ส่วนแนวรับก็ห้าสิบ
ก็ดูไป sideway เหมือนกันทีแคปนะครับ
ครับ เน้นเป็นตั้งรับดีกว่านะครับ
อ่าแล้วก็อ๋อเมื่อกี้ตัว วี จี ไอ
เริ่มฟื้นตาม บี ที เอส ขึ้นมานะครับ
อืมแต่ก็ยังไม่ค่อยวิ่งหนักนะฮะ ดูแล้วผมเฉยๆนะกูว่าธุรกิจ media ในช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อย perform นะในภาพรวมนะ
ครับ
แล้วกูอย่าลืมอย่างอย่างนี้โซเชียลมาโอ้โหโซเชียลนี่มาแรงนะครับคุณเข้าไปดูได้คุณไถ feed ดูได้เลยโอ้โหโฆษณาตึมเลย
ใช่ครับ
นะฮะก็ว่าไปฮะอันนี้ก็มองให้เนี่ยมองหนึ่งแปดศูนย์ไว้ก่อนนะเอ่อ วี จี ไอ นะ หนึ่งแปดห้าครับหนึ่งแปดเอาหนึ่งแปดศูนย์ก่อนแล้วหนึ่งแปดห้านะครับนะ
ครับแนวรับก็หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับตรงเส้นสิบวัน
อืม นะครับ พี จี ไอ ก็เป็น sideway อยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัว เอ ดับเบิลยู ซี ครับ
ขึ้นแรงมาแล้วเริ่มพักสองวันแต่พักแล้วไม่ลงนะ
อืม
ทรงเหมือนว่าพักอีกสักวันหนึ่งแล้วไม่ลงจริงเนี่ยมีโอกาสไปต่อเหมือนกันนะ
เว่งขึ้นใหม่ๆนะครับ ก็มองให้เนี่ยสี่หกศูนย์ สี่แปดสองนะครับ
ครับ ครับ
ยังถือว่ายังมีรุ่น rebound นะออกอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็แนวรับด้านล่างนี่ก็ โซนสี่บาทสี่สิบเนี่ยผมว่าน่าจะประคองตัวไว้ได้อยู่
อืม ครับ
เป็นห้าวัน
หานหน้าครับวันนี้โดนเลยนะ เพราะว่าดอกเบี้ยไม่ได้มาตามนัดกระแสไม่ได้กระแสเฉยแล้วก็เดลต้าที่พักตัวนะครับวันนี้ฮาน่าก็เลยถอยลงมาเลยครับแต่ก็ยังถือว่ายังยืนไม่หลุดแนวรับครับรับเรามองไว้
ลงมาหน่อยครับ
สามสิบแปดจุดสองห้า ครับ
ครับ
ต้านมองอยู่ สี่สิบเอ็ดตัวฮาน่าเป็น sideway นะฮะมอง sideway
อืมครับ
แล้วก็ตัวกราฟ กับเมื่อเช้ามีคนถามมาอยู่เหมือนกันนะ
อ่า sideway นะช่วงนี้ ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่
อืมก็เหมือนเดิมนะครับ มองให้เนี่ยมองต้านอยู่ สี่สิบสามจุดห้า รับอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ตัวกราฟ
ครับ
sideway นะก็ลงซื้อขึ้นขายไปนะฮะแล้วก็ โอ อาร์ ที่ก็แนวเดียว sideway นะ
นี่ครับปรับฐานมาหน่อยแต่ก็ทรงก็ยังอยู่ในอาการฟื้นตัวอยู่นะ
แนวเดียวกันเลยมาทรงเดียวกันสิบแปด
ครับ
สิบแปดเจ็ด โอ อาร์ ครับ
ครับ
นะแนวต้านก็ได้แล้วก็รับอยู่ช่วงมาสิบแปดบาทกลมนะ sideway ฮะไม่ได้มีอะไรไม่ได้มองลบหรือบวกอะไร ก็ โอ อาร์ แล้วก็เลยฮะอีเชียด ก็แปดบาทจำได้เมื่อเช้าถามมามีคนถามมานะมองแปดบาทแล้วก็ถามเรื่องคนมองให้เนี่ย รับนี่อยู่เรานี่มองแถวแปดบาทเดี๋ยวรับไปแล้วก็ต้านอยู่มองสักแปดห้าศูนย์อีเชียดนะ
ครับ
ก็ไม่ได้หนีอะไรนะฮะ เหมือนเดิมอยู่แล้วก็ ที ที เอ ทรงเดียวกันแล้วผมว่า
ครับ
นี่นะมีประเด็นเรื่องบิตบิตคอยแล้วราคายังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่
เอ่อทีทีอาจจะ ครับ
หกสี่ศูนย์นี่แหละฮะแนวรับนะฮะ
ครับ
ผมว่ามองแคบๆนะ อ่าถ้าหกเจ็ด
ครับ
เป็น sideway เหมือนกันฮะไม่ได้มองลบหรือบวกอะไรเป็น sideway อาร์ บี เอฟ ผมว่าไม่ไม่วิ่งนะนี่ก็แปลกจริงๆนะผมว่าจริงพวกนี้น่าจะวิ่งรับกระแส digital wallet นะ
ใช่ครับ
แรงต่างนี่ก็ว่าไม่วิ่งนะครับออกข้างๆเฉยเลย
ฐานเดิมสิบเอ็ดบาทเลยแนวรับนะครับตรงนี้
อ่านะครับ ต้านอยู่ สิบเอ็ดจุดแปด ฮะ สำหรับ บี เอฟ ทนถือไปก่อนนะฮะเพราะว่ามันมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับเนี่ยรอมัน
ครับ
rebound แล้วเดี๋ยวค่อยมามองใหม่สำหรับ บี เอฟ นะครับในแง่ของการจะขายหรือจะซื้อเพิ่มเลยก็ว่าไปช่วงนี้ถือไปก่อนนะครับเนี่ย
ครับ
โอเคฮะลาไปก่อนครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ